รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราก็ยังอยู่กันที่ไต้หวันค่ะ ในตอนนี้นะคะ เพชรจะพาทุกคนมารู้จักไม้และผลไม้ในไต้หวันกัน
它是经过几千几百年才自然形成的形状。
哦，那为什么叫牛奶呢？
对，因为我们有用牛奶液肥发酵给他喝。
是不是？
สวัสดีค่ะ大家好欢迎大家观看จีนแจ่มจ้าน ตอนนี้ทุกคนอยู่ในรายการจีนแจ่มจ้านกับเพชรธนัทพรอนันทนาเกษมนะคะ เราก็ยังอยู่กันที่ไต้หวันค่ะ ในตอนนี้นะคะ เพชรจะพาทุกคนมารู้จักไม้และผลไม้ในไต้หวันกัน โดยที่ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่อูหลิวหยวนซิ่วเฉียนหนงฉางหรือว่าอูหลิว Leisure Farm ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นทั้งที่พักท่ามกลางธรรมชาติ รวมถึงยังมีการจัดแสดงไม้ประเภทต่างๆด้วยค่ะ วันนี้เพชรจะพาทุกคนไปชมกัน เริ่มจากไม้ท่อนใหญ่มากๆที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ภาษาจีนมีชื่อว่าเชียนเหนียนเซียงซานเชียนเหนียนเซียงซานแปลว่าต้นสนหอมพันปีค่ะคำว่าเชียนเหนียนเชียนเหนียนแปลว่าพันปีค่ะคำว่าเซียงเซียงแปลว่าหอมเซียงซานเซียงซานก็คือต้นสนหอมนั่นเองค่ะ
อันนี้นะทุกคน เราสามารถดมไม้อันนี้ได้ ได้กลิ่นของไม้ที่แท้จริง ไม่ได้กลิ่นนะ ถ้าเกิดใครมาแล้วแบบว่าได้กลิ่นไม้ยังไงบอกเพชรด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เพชรไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
雕刻大师是岁月，它是经过几千几百年才自然形成的形状，没有经过人工的雕刻，算是台湾的国宝之一。对，马齿石。
ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ภาษาจีนเรียกว่าหมาฉือฉือหมาฉือฉือแปลตรงตัวเนี่ยก็จะแปลว่าหินฟันม้าค่ะ หินชนิดนี้นะคะ เขาบอกว่าถือว่าเป็นสมบัติของชาติไต้หวันเลยล่ะค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเห็นเขามีลักษณะเป็นชั้นแบบนี้ได้นะคะ แต่เขาไม่ได้ผ่านการแกะสลักโดยฝีมือมนุษย์มาก่อนเลยค่ะ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ จากการถูกกระแสน้ำลำธารกัดเซาะ รวมถึงลมและทรายกัดกร่อนมาเป็นเวลาหลายพันปี ก่อให้เกิดลวดลายเฉพาะตัวบนผิวของหมาฉือฉือนั่นเองค่ะ เรามาดูคำศัพท์ภาษาจีนที่น่าสนใจกันดีกว่าค่ะ
没有经过人工的雕刻，算是台湾的国宝之一。
สองประโยคนี้นะคะ มีคำศัพท์ภาษาจีนที่น่ารู้ค่ะ คำแรกคือเหรินกงเหรินกงแปลว่าฝีมือมนุษย์ เตียวเคอเตียวเคอแปลว่าแกะสลัก เพราะฉะนั้นในประโยคที่พี่เขาบอกว่า没有经过人工的雕刻ก็จะแปลว่าไม่ได้ผ่านการแกะสลักด้วยฝีมือมนุษย์ อีกสักคำค่ะ คือคำว่ากัวเป๋ากัวเป๋าคำนี้แปลว่าสมบัติชาติค่ะ这算是台湾的国宝之一นับว่าเป็นหนึ่งในสมบัติชาติของไต้หวัน ถัดไปนะคะ เพชรจะพาทุกคนมารู้จักไม้ประเภทอื่นๆอีกค่ะ เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นเลยว่าที่นี่มีไม้หลายประเภทมากๆเลยค่ะ ตรงมุมนี้นะคะก็จะเป็นไม้ไต้หวันทั้ง 5 ประเภท ที่เขามีให้เราได้ลองสัมผัสกันด้วยค่ะ ภาษาจีนเรียกว่าไถวันอู่มู่ไถวันอู่มู่หรือ 5 ไม้สำคัญของไต้หวันค่ะ ประกอบไปด้วยนี่เลยค่ะ ขออนุญาตอ่านเป็นสำเนียงไต้หวันแบบที่พี่ไกด์สอนมานะคะหงขวะเปี่ยนปัวเสี่ยวหนานเซียงซานไถวันซานโดยที่ไม้ทั้ง 5 ชนิดนี้นะคะ ถือเป็นทรัพยากรทางธรรมชาติที่สำคัญของไต้หวัน เพราะมีความแข็งแรงและงดงาม จึงนิยมนำมาใช้ทำงานไม้ต่างๆ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการผลิตไม้แล้วก็งานฝีมือ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราลองมาดูไม้ประเภทต่างๆของที่ไต้หวันกัน
ไม้ชนิดนี้นะคะ เรียกว่าเซี่ยวหนานค่ะ เป็นไม้ที่มีเนื้อแน่นแล้วก็กลิ่นหอมมาก โดยเฉพาะเมื่อทำการตัดหรือขัด ไม้ชนิดนี้นะคะ มักจะถูกนำมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ หรือสิ่งของตกแต่งต่างๆค่ะ
กลิ่นเหมือนสมุนไพรในร้านขายยา เรามาดูอันนี้
ไม้ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าไม้ฮิโนกิด้วยค่ะ หรืออาจจะคุ้นหูด้วยชื่อที่ว่าไม้ไซเปรส เป็นไม้ตระกูลสนที่มีกลิ่นหอม สีจะมีลักษณะเป็นสีอ่อน มักจะนำไปใช้ในการก่อสร้างบ้านไม้ หรือโครงสร้างอาคารที่ต้องการความทนทาน รวมถึงการทำเฟอร์นิเจอร์และก็งานแกะสลักไม้ค่ะ
บอกไม่ถูกอะทุกคนแต่มันจะเข้มแบบเข้มกว่า อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้ดีกว่า
ส่วนไม้ชนิดนี้นะคะ ก็คือ Taiwan Red Cypress ค่ะ เนื้อจะมีสีแดงอ่อนไปจนถึงเข้ม มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ และทนต่อการผุกร่อนค่ะ มันจะถูกนำมาใช้ในงานก่อสร้างที่ต้องการความแข็งแรง เช่นวัด ศาลเจ้า โครงสร้างไม้ต่างๆ รวมถึงการทำเฟอร์นิเจอร์ระดับสูงค่ะ
อันนี้จะกลิ่นอ่อนที่สุดเลย ทุกคนไม่น่าเชื่อว่าไม้แต่ละประเภทมันก็กลิ่นไม่เหมือนกันนะ แล้วกลิ่นมันหอมมากเลยอะ กลิ่นเหมือนสมุนไพรมากๆ เหมือนเราเดินเข้าไปในร้านขายยาเลยอะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ประเภทต่างๆที่เราดมกันไปเมื่อกี้นะคะ ตอนที่เขายังไม่ทำให้น้องเป็นฝอยๆเนี่ย น้องก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยทุกคนคะ และที่นี่นะคะ เขาก็มีที่พักด้วยนะคะ หมินสู้ของที่นี่เลย ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะนำไม้ประเภทต่างๆ แบบที่เราไปดูกันเมื่อกี้ มาใช้ในการตกแต่งห้องต่างๆ ที่หมินสู้หรือว่าที่พักของเขาแห่งนี้ด้วย อย่างที่ทุกคนเห็นข้างหลังนี้ ก็จะเป็นต้นใหญ่มากๆ ให้ทุกคนดูไว้นะคะ เผื่อใครอยากมาพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติที่ไต้หวันนะคะ ที่นี่ก็น่าสนใจมากเลย
ที่นี่ก็จะเป็นที่พักของที่นี่นะคะ ทุกคนจะสังเกตว่าเกือบทุกองค์ประกอบของที่นี่ทำมาจากไม้ค่ะ แล้วก็จะเป็นไม้ประเภทต่างๆ ที่เราได้รู้จักกันไปก่อนหน้านี้ค่ะ มารู้จักคำศัพท์ภาษาจีนกันดีกว่านะคะคำว่าห้องนอนนะคะ ห้องนอนภาษาจีนจะเรียกว่า卧室卧室ห้องนอน ห้องนอนก็ต้องมีเตียงใช่ไหมคะ เตียงคือ床床เตียงค่ะ ถัดไปก็เป็นบริเวณห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกภาษาจีนจะเรียกว่า客厅客厅แปลว่าห้องรับแขกค่ะ ห้องรับแขกก็จะต้องมีโซฟานะคะ โซฟาภาษาจีนเรียกว่า沙发沙发โซฟาค่ะ มีโซฟาแล้วก็มีโต๊ะค่ะ โต๊ะภาษาจีนคือ桌子桌子โต๊ะ มาดูที่ตู้เสื้อผ้าของที่นี่สิคะ แกะสลักไม้ออกมาได้สวยงามมากๆ แล้วยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ ได้กลิ่นหอมของไม้ด้วยค่ะ คำว่าตู้เสื้อผ้านะคะ ภาษาจีนพูดว่าอีกุ้ยอีกุ้ยคำว่าอีตัวนี้นะคะอีแปลว่าเสื้อผ้านั่นเอง ส่วนกุ้ยกุ้ยแปลว่าตู้อีกุ้ยก็คือตู้เสื้อผ้านั่นเอง ถัดมานะคะที่นี่ก็ยังมีหยางไถหรือว่าระเบียงให้เราได้เชยชมธรรมชาติด้านนอกด้วยนะคะ ระเบียงย้ำกันอีกครั้งค่ะ ภาษาจีนเรียกว่าหยางไถหยางไถและดูที่ห้องน้ำเขาสิคะทุกคน ทุกอย่างก็ยังทำมาจากไม้เหมือนกันหมดเลยคำว่าห้องอาบน้ำนะคะ ภาษาจีนเรียกว่า浴室浴室ห้องอาบน้ำค่ะ ห้องอาบน้ำก็จะต้องมีอ่างอาบน้ำใช่ไหมคะ โอ้โห อ่างอาบน้ำเนี่ยก็ยังทำมาจากไม้เลยค่ะ อ่างอาบน้ำภาษาจีนก็คือ浴缸浴缸อ่างอาบน้ำค่ะ
ทุกคนคะด้วยความที่ที่นี่เนี่ยเขานำไม้ประเภทต่างๆมาตกแต่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาที่เราเดินเข้าไปในแต่ละห้องอะสิ่งแรกที่เราจะแบบสัมผัสได้เลยคือกลิ่นค่ะมันได้กลิ่นไม้เหมือนแบบที่เราไปดมกันมาเมื่อกี้เลยอืม
这里是我们萃取精油的
โอ
那个展示，对。那像我们主要的原料木头就会放在这里面，对。
้ อืม
那这边就是用加热热导管的方式，让它用蒸汽去把它做萃取出来，对。然后最后再经过这边再下来，那就是会是我们的精油跟蒸馏水，对。
刚才我们按摩的就是用这个
这个，对对对，
哦
第二种就是这种啊，第一种就是上面的油。
อ๋อ อ๋อ
那像这是台湾的土肉桂，可以闻一下，我怕有人不敢。
อืม
土肉桂，对，有一点甜甜的味道，对对对，可以闻看看。
เออ对
เจ้าเครื่องนี้นะคะก็คือเครื่องที่ใช้สกัดไม้ออกมาเป็นน้ำมันหอมระเหยที่เราใช้แช่เท้าไปในตอนที่แล้วค่ะ มาดูคำศัพท์ภาษาจีนที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่าค่ะ
这里是我们萃取精油的
โอ
那个展示，对。
้
ในประโยคนี้นะคะมีคำศัพท์ที่น่ารู้ก็คือคำว่าสุ่ยฉือสุ่ยฉือแปลว่าสกัดค่ะ จิงโหยว จิงโหยว แปลว่าน้ำมันหอมระเหย ใครที่ชอบน้ำมันหอมระเหยนะคะ ต้องจำตัวนี้ไว้เลยค่ะ จิงโหยว จิงโหยว น้ำมันหอมระเหยค่ะ
ทุกคนคะ อยากให้ดูราคาซะก่อน ตึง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  อันนี้นะคะ อีวานปาเชียน 18,000 ดอลลาร์ไต้หวัน
这些就是主要就是我们地震啊，还是台风，都会有一些风倒木、漂流木。对，那台湾的林务局会开放标售，那我们再去把它标售的话买下来，
อือฮึ อืม
对对对，收藏下来，所以才会有那么多大棵的树。
อืม
对对对，这样子，嘿，
โอเค谢谢<laughs> ทุกคนคะ
谢谢。
และเขาก็ให้ นี่เฉียวเฉียวหลิวของขวัญเล็กๆน้อยๆกับเรา มีอันนี้โฉกงเฟยเจ้า เป็นสบู่ที่เขาแบบทำขึ้นมาเองเลยนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย จิ้งโหยก็คือเป็นน้ำมันที่เขาให้เราใช้กันมาเนี่ยแหละ น่ารักมาก เดี๋ยวจะไปใช้อย่างดี ขอบคุณค่ะ
รู้จักไม้ประเภทต่างๆในไต้หวันไปแล้วนะคะ ถัดมาค่ะเพชรจะพาทุกคนมาเป็นชาวสวนเก็บผลไม้เมลอนขึ้นชื่อของไต้หวันกันต่อเลยค่ะ ที่นี่นะคะคือเฟิงชั่วกัวหยวนเป็นสวนผลไม้ในไต้หวันที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชม และสามารถเก็บผลไม้ได้ด้วยตัวเองด้วยค่ะ ปกตินะคะเขาจะมีสวนเมลอนกับสวนมะเขือเทศค่ะ ซึ่งช่วงเดือนที่เพชรไปเนี่ยก็จะเป็นหน้าของเมลอนนะคะ เราเลยจะได้มาเก็บผลเมลอนกัน
来，这颗，这颗，这颗可以。
อ๋อ
对，
อันนี้
你就这个叶子要干掉，
อ่าฮะ
要干掉，然后这里要变黄。
อืม โอเคค่ะ
好好好，对，好，然后要扶着扶着。
อืม
那谁要剪？
อ่ะ那我吧
嘿，好来，
但是
好，
好
来啊，你可以来来，
这样是吗？โอเค一二三
咔嚓，
<laughs>
哎，小心哦，嘿，这颗就是你看，你看太甜了，你看蚂蚁还在。
โอเค อ๋อ เย้ อันนี้ตัดเองโดยฝีมือเพชรนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะหาเจ้าเมลอนอันนี้อันไหนแบบหวานๆอร่อยๆนะคะ ให้ดูเจ้าตัวที่ใบมันค่อนข้างแห้งแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้แห้งกรอบเกินไปเนาะแบบแห้งแบบสีเหลืองๆแล้วก็ตัวข้างบนนะคะมันจะออกเป็นแบบสีเหลืองๆหน่อย แสดงว่าอันนั้นอะกำลังหวานโอเคนะคะ อันนี้เพชรตัดออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะต้องรออีกประมาณ2วันนะคะ ถึงจะแบบได้กิน เย้ สวัสดีค่ะ
哎，萨瓦迪卡。
<laughs> 啊，姐姐叫什么名字呢？
啊，我叫 Mandy。
嗯，Mandy 啊，Mandy 姐姐在这里做什么呢？
嗯，对。哦，我是做网络行销这部分的，可是现在因为人手不足，我也要出来帮忙。嘿，对，
哦，哇哦，那种水果中文怎么说呢？
嘿，嘿，牛奶脆牛，
牛<laughs> 牛奶
牛奶脆牛，
吹牛。
吃起来会脆脆的，
哦，那为什么叫牛奶呢？
对。因为我们有用牛奶液肥发酵给它喝，让它长大，所以它叫牛奶脆牛。
是不是？哦哦，意思是你种它的时候用牛奶。
对，对，
哇哦，
吃牛奶长大的哦。
哦，哦呼，那我刚才吃到也是牛奶，
牛脆牛，
吹牛是吗？
对对对，
我很喜欢，很甜的。
很甜哈，有吃过吗？
嗯，对，没有吃过。
没有吃过哦。
其实我有吃过这种果，但是我觉得跟这个不太一样。
不太一样。
对，这个比较甜。
呵。
คุยกับพี่แมนดี้มาซะนานเลยค่ะ พี่แมนดี้บอกว่าเจ้าเมลอนที่เราเพิ่งจะเก็บกันไปเมื่อกี้นะคะ เรียกว่า牛奶翠牛คำว่า牛奶นะคะ แปลว่านมวัว เพราะว่าตอนที่ปลูกผลเมลอนนี้นะคะ เขาใช้นมวัวด้วยค่ะ เลยตั้งชื่อผลไม้ชนิดนี้ให้มีคำว่า牛奶หรือว่านมวัวอยู่ในชื่อด้วย กินแล้วก็จะรู้สึกหวานกรอบอร่อยมากเลยค่ะ มาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันดีกว่าค่ะ
吃起来会脆脆的。
ประโยคนี้นะคะ พี่แมนดี้พูดว่ากินแล้วก็จะกรอบๆนะคะ吃起来会脆脆的นะคะคำว่า脆脆ตัวนี้แปลว่ากรอบค่ะ ไปดูประโยคถัดไปกันต่อเลยค่ะ
哇哦，
吃牛奶长大的哦。
哦。
พี่แมนดี้บอกว่าเขาโตมาจากนมวัวนะคะ是牛奶长大的哦是牛奶长大的哦คำว่า长大长大แปลว่าเติบโตค่ะ จบกันไปอีกตอนค่ะ ในตอนนี้นะคะ เพชรก็พาทุกคนมาทำความรู้จักกับไม้แต่ละประเภทในไต้หวัน รวมถึงผลไม้ที่ไม่มีขายที่ไทยด้วยนะคะ ตอนถัดไปค่ะ เราก็จะยังอยู่กันที่ไต้หวันนะคะ แต่เพชรจะพาทุกคนไปรู้จักอะไรต่อ ติดตามรายการจีนแจ่มจ้านตอนถัดไปด้วยนะคะสำหรับตอนนี้เพชรไปแล้วล่ะค่ะ 再见。